สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พิษณุครับ
ค่ะสวัสดีคุณหมอด้วยนะคะวันนี้พามาคุยเรื่องที่เหมือนจะไกลตัวแต่พออ่านอ่านไปฟังฟังไปดูเหมือนจะใกล้ตัวแล้วอะค่ะกรณีที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาปล่อยน้ำเสียโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และคราวนี้บางคนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะปนเปื้อนไหมทั้งเรื่องของสารกัมมันตรังสีหรือว่าอาหารทะเลต่างๆที่เราก็ชอบทานโดยเฉพาะถ้ามาจากญี่ปุ่นนะคะคุณหมอพวกปลาดงปลาดิบ
ครับผม ครับผม
ชอบเหลือเกินแบบนี้แท้จริงแล้วมันต้องมีความรู้หรือว่าความเป็นมายังไงสำหรับเรื่องนี้คะ
ครับผมก็สืบเนื่องจากกรณีแผ่นดินไหวสึนามิเมื่อปี 2011 นะครับก็มีปัญหาของโรงไฟฟ้าเตาปฏิกรณ์ของทางญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีการเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็มีการ เก็บน้ำหล่อเย็นของเตาปฏิกรณ์ไว้ ซึ่งปริมาณที่ทราบในข่าวนะฮะก็อยู่ราวๆประมาณสัก
ค่ะ
1.34 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณสัก 1,000 ถังหรือ 500 สระ ว่ายน้ำโอลิมปิกประเด็นคือมีการเก็บไว้หลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่
อืม
2011 ปัจจุบันก็ประมาณ 10 กว่าปี
ค่ะ
ซึ่ง สารบางตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า หมดฤทธิ์ลงไปแล้วแต่ยังมีบางส่วนโดยเฉพาะกรณีทริเทียมอะครับที่ตอนนี้เขากำลังพยายามจะ เจือจางแล้วปล่อยลงสู่ทะเลครับ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
ประเด็นปัญหาที่เราทราบกันครับผม
ค่ะ ค่ะคือสารบางตัวเนี่ยคือมันปนเปื้อนแต่ว่ามันก็ถูกกรองไปแล้วถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ครับโดย ที่เรากังวลคือสารที่เป็นตัวที่เป็นไอโซโทปหรื
ค่ะ
อเขาเรียกว่าเรดิโอนิวไคลด์ครับบางตัวเขาก็จะสลายตัวได้เร็วเขาเรียกว่าค่าครึ่งชีวิตนะฮะ
ค่ะ อืม
สลายตัวได้เร็วแต่บางตัวเนี่ยอาจจะยังอยู่เช่นกรณีพวกที่เป็นคาร์บอน
ค่ะ
หรือคาร์บอนนะแล้วก็พวกโคบอลต์หรือว่าอื่นๆนะฮะแต่ว่าทริเทียมเองเนี่ย
ค่ะ
เขามีโครงสร้างใกล้เคียงกับน้ำครับ
อืม
ก็คือมีประจุ3แล้วก็ มีโครงสร้างที่จับกับไฮโดรเจนกับออกซิเจนได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถ
ค่ะ
มีรูปร่างที่คล้ายกับน้ำแล้วก็ปนเปื้อนลงไปในน้ำทะเลได้
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ จะต้องมาเฝ้าช่วยกันดูครับเพราะว่า
อืม
เรามีการนำเข้ากับ อาหารทะเลนะครับจากทางประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศใกล้เคียงอยู่ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะคือถ้าเกิดว่าเรียกว่าทริเทียมเนี่ยมันแยกออกจากน้ำได้ยากแบบนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะว่าโครงสร้างใกล้เคียงกันประเด็นคือมันปกติแล้วมันจะมีข้อกำหนดว่า
ค่ะ
จะไม่ให้เกินประมาณสัก 7-8 เบคเคอเรลต่อลิตรในน้ำทะเลนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในน้ำดื่มเองก็มีข้อกำหนดว่าไม่ควรเกิน 10,000 นะฮะเห็นไหมสเกลเขาจะใหญ่
อืม
นะ 10,000 เบคเคอเรลต่อลิตรของ WHO นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ แต่อย่างไรก็ตาม มันมีข้อกำหนดของพวกบริษัทต่างๆว่าไม่ให้เกิน 700 เบคเคอเรลต่อลิตรในน้ำทะเล
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเจือจางแล้วก็ปล่อยลงสู่ทะเล ในน่านน้ำแถวนั้นก็ตามนะฮะแต่ว่าเราอย่าลืมเรื่องของกระแสน้ำที่มีการพัดพา
ค่ะ
ในบริเวณดังกล่าวนะฮะจากญี่ปุ่นนะฮะเข้าไปยังอเมริกาแล้วก็วนเวียนอยู่ในภูมิภาคมันสามารถวนเวียนไปตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดข้อติงจากทางประเทศที่นำเข้าครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือ
ค่ะ
ทางเกาหลีเองนะครับเราก็เลยกลับมามองของประเทศไทยเราเองเช่นกันว่าถ้าเรามีการนำเข้าเนี่ย
ค่ะ
โดยหรือเปล่านะฮะถ้ามีเนี่ยเราควรจะต้องมีตัววัดเช่นกัน
อืม
นะครับคือปกติเขาปล่อยน้ำลงทะเลเนี่ยเขาทำตามมาตรฐานของ EIA นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากทริเทียมเองเนี่ยเขาสลายตัวได้ค่อนข้างช้าประมาณเขาเรียกว่า T half life เขาประมาณ12 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย12 ปีแล้วเนี่ยเขาก็เลยเริ่มปฏิบัติการในการค่อยๆปล่อย
ค่ะ
เห็นจากข่าวไหมครับเพราะว่า เกิดเหตุการณ์ 2011 ตอนนี้ 2023 นะฮะก็ประมาณ 12 ปีที่เขาคาดว่ามันจะลดฤทธิ์ลงไปได้
ค่ะ อืม
ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็เลยเขาก็เลยแต่ที่เขา
ค่ะ
เราคงไม่ ระบุนะฮะว่ายังไงแต่ประเด็นคือเขาทำตามมาตรฐานนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราเองจะต้องมาดูว่าทำตามมาตรฐานเนี่ยก็คือส่วนที่หนึ่งแต่ผลกระทบที่ มันมีโอกาสปนเปื้อนไปในสัตว์ทะเลเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วแบบนี้เองค่ะเราจะต้องมีการตรวจสอบยังไงคะสำหรับประเทศไทยจะต้องผ่านการทดสอบในกระบวนการไหนที่จะทำให้มั่นใจมาถึงคนไทยได้อะค่ะ
ครับผมคือใน กฎหมายของเรานะฮะทางพรบมาตรฐานอาหารปนเปื้อนเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในปี 2563 เองเนี่ยครับเรามีกำหนดเรื่องของการปนเปื้อนของ สารกัมมันตรังสีเองอยู่ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่ายังไม่มีตัวทริเทียม นะครับเรามีแต่ตัวอื่นๆนะที่ปนเปื้อนมาในอาหารประเภทต่างๆโดยเฉพาะอาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นพลูโตเนียมสตรอนเทียมไอโอดีนยูเรเนียมหรือซีเซียมอะไรพวกนี้นะครับแต่ทริเทียมยังไม่มีนะฮะอันนี้ทางประเทศไทยหรือว่าทางประเทศเราเองอาจจะต้องมีข้อกำหนด
อืม
กับเครื่องมือการตรวจที่จะต้องอาจจะต้องช่วยกันจากหลายๆหน่วยงานว่า
ค่ะ
ในระยะยาวแล้วเนี่ย เราจะต้องมีเครื่องวัดนอกเหนือจากว่าเขา declare มาจากต้นทางว่าเขามีปริมาณน้อย
อืม
หรือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานเองแต่ว่าทริเทียมเองมันมีการสะสมระยะยาวในห่วงโซ่อาหาร
ค่ะ
สิ่งที่เขากังวลเนื่องจากว่ามันสะสมในห่วงโซ่อาหาร
อืม
คือพวกสาหร่ายพวกปลาขนาดเล็กเนี่ยก็จะสะสมในระดับหนึ่งซึ่งไม่เป็นพิษแต่ว่าถ้าในห่วงโซ่อาหารสัตว์ใหญ่หรือปลาใหญ่ที่กินเข้าไปเช่นอาจจะเป็นพวก
ค่ะ
ปลาฉลามปลาวาหรือว่าปลาอื่นๆที่หรือปลาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับที่เราเอามาเป็นอาหารนะมันมีโอกาสที่จะสะสมอยู่ในเนื้อของเขา
ค่ะ
แล้วพอคนกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาส ได้เช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเทศไทยเราเองคือจะต้องดูในเรื่องของการกำหนดมาตรฐาน
ค่ะ อืมค่ะ
ของพรบต่างๆให้ครอบคลุมในอนาคตนะฮะ
ค่ะ
คือปัจจุบันมันยังไม่มีสองเครื่องไม้เครื่องมือครับ
ค่ะ
ในการตรวจวิเคราะห์ซึ่งผมคิดว่าของเรามีอยู่แล้วของทาง น่าจะเป็นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติของเรานะครับแต่ว่าก็ต้องมาดูกันอย่างจริงจัง สองคือทริเทียมเองเนี่ยเขาปล่อยรังสีเบต้าครับซึ่งเป็นรังสีที่อาจจะ เข้าสู่ผิวหนังยาก
ค่ะ
แต่ ถ้ากินเข้าไปมันจะไปอยู่ภายในตัวเราอะครับ
อืม
แล้วถ้าสะสมมากขึ้นไม่มีใครบอกได้ว่ามีอันตรายขนาดไหนยังไงเพราะว่ามันเป็นผลระยะยาวครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข้อท้วงติงจาก
อืม
ประเทศต่างๆนะฮะประเทศอื่นๆว่าเขาก็
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างแคร์กับ ความปลอดภัยของผู้บริโภคเขาในระยะยาวเขาก็เลยอาจจะขอไม่นำเข้าในช่วงนี้
อืม ค่ะ
ในมุมมองผมเองเราคงไม่ได้พูดถึงข้อโต้เถียงนะฮะ แต่ว่า ในระยะยาวมันมีโอกาสที่จะเข้าสู่ ห่วงโซ่อาหารแล้วสุดท้ายคนรับประทานเข้าไป
อืม
เราจะบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะจะเป็นอะไร
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ครับผม
ค่ะคือลักษณะถ้าเกิดว่าได้รับเข้าไปแล้วมันจะเป็นเหมือนการสะสมเสียมากกว่าคือรู้อีกทีคือเป็นโรคไปแล้วติดไปแล้วแบบนี้
ใช่ครับ ถูกครับถูกครับคือปลายทางส่วนใหญ่
เราพอจะมีวิธีสังเกตไหมค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ถ้าปลายทางส่วนใหญ่จะ คือเขาก็กลัวเรื่องของการเกิดมะเร็งนั่นเองนะฮะ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานขนาดไหนอันนี้ยังตอบไม่ได้เนื่องจากว่ากรณีนี้เป็นกรณีแรก
ค่ะ อา ค่ะ
นะฮะที่มีการปนเปื้อนของทริเทียมมันเคยมีกรณีของซีเซียมครับที่ปนเปื้อนจากกรณีที่มีการ
ค่ะ
เตาปฏิกรณ์หรือมีการทดสอบทางนิวเคลียร์อะไรพวกนี้ฮะมันก็ปนเปื้อนไปในพวกปลาทูน่า
อืม
ครีบน้ำเงิน
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาทราบได้เนื่องจากว่าตัวซีเซียมเองมันมี2แบบแบบที่ย่อยสลายภายใน30ปีกับมี t half-life แค่2ปี ถ้า30ปีนี่มันจะพบอยู่ในพวกเตาปฏิกรณ์ที่มีปัญหา นะครับเขาก็พบว่าไปพบอยู่ในปลา
ค่ะ
ทะเลเหล่านี้ครับแล้วมันก็วิ่งไปตามน่านน้ำต่างๆได้ เพราะฉะนั้นในระยะยาวในเรื่องของน่านน้ำหรือในเรื่องของการปนเปื้อนในสัตว์ทะเลจากพื้นที่ที่เขาปล่อยน้ำแล้วก็แผ่กระจายออกไป
ค่ะ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม
ซึ่งเราตอบไม่ได้ในอนาคตเลยครับว่าจะมี
ค่ะ
indicator ตัวไหนแต่ขอให้ ช่วยกันดู ผม list มาอยู่ประมาณสัก7ประเภทที่ควรจะต้องช่วยกันดูนะฮะ
ค่ะ
อาจจะต้องมีการตรวจนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคือในเรื่องของการปนเปื้อนในอาหารทะเลเองนะฮะ
ค่ะ
หรือสัตว์น้ำที่จะมาเป็นถ้าเราจะนำเข้าจากประเทศที่มีปัญหาสองพวกสาหร่ายครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พวกน้ำแล้วก็เกลือ
อืม
แล้วก็พวกเปลือกหอยหรืออะไรที่จะมาเป็นส่วนผสมอาหารหรือเอามาเป็นพวกเครื่องประดับก็ต้อง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้กินเข้าไปไม่น่ามีปัญหาครับพวกเครื่องแก้วที่เอาทรายมาใช้ประโยชน์
อืม ค่ะ
อีกส่วนนึงคือไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในทะเลครับมันอาจจะเกาะอยู่บน
อืม
จับกันกับไมโครพลาสติกหรืออื่นๆก็ได้ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆระเบิดเวลาระยะยาวๆประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ แต่สิ่งที่คุณหมออธิบายเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายเป็นน้ำทะเลเป็นเปลือกหอยแบบนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสัมผัสหรือว่าจับมันเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ไหมคะ
ถ้าสัมผัสอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหามากครับเพราะว่าเขาปล่อยพลังงานเบต้าไม่ใช่แกมมานะครับถ้าแกมมามันจะแรงทะลุเซลล์เข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเบต้ามันก็จะถือว่าทริเทียมเองเนี่ยปล่อยพลังงานแล้วก็สัมผัสกับเซลล์ภายนอกไม่ค่อยมีปัญหาครับ
อืม
ที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าถ้ามันเข้าไปในร่างกายเราจะมีปัญหามากกว่าเพราะว่ามันไปปล่อยพลังงานอยู่ภายในตัวเราครับ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้พอฟังแบบนี้ค่ะ
ครับซึ่งเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆครับ
ค่ะ
ครับ
บางท่านอาจจะเริ่มมีความกังวลแล้วคุณหมอ
เขาก็เลยเน้นในเรื่องของการกิน
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องทานอาหารทะเลจริงๆไม่ว่าจะเป็นมันสุกหรือมันจะดิบแบบนี้
ครับผม ครับ
มันจะพอมีวิธีสังเกตเบื้องต้นไหมคะให้เราเนี่ยเลือกว่าเอ๊ะอันนี้ไม่เอาดีกว่าอันนี้ทานได้แบบเนี้ยมันพอมีวิธีดูไหมคะ
ครับ วิธีที่จะ เขาเรียกว่าสังเกตตรงๆนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าผู้ประกอบการจะช่วยเราได้หรือรัฐบาลเราคือเรื่องของการเลือกแหล่งวัตถุดิบที่
ค่ะ
จะมาให้ผู้บริโภครับประทาน
ค่ะ
นะในการนำเข้าครับต้องช่วยกันเลือก
อืม
หรืออาจจะต้อง หยุดนะครับผมไม่กล้าพูดขนาดนั้นนะหยุดหรือ
ค่ะ
ชะลอการนำเข้าสองผู้บริโภคเองต้องเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายมากขึ้นอย่าชอบสมมติเราชอบปลาดิบ
อืม ค่ะ
เราก็จะทานปลาดิบตลอดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะทานหลากหลายนะครับจริงๆแล้วปริมาณที่มาจากอาหารที่ทานอาจจะน้อยนะแต่ถ้าเราทานบ่อยๆ ทานเรื่อยๆระยะเวลานานมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ได้รับสารเหล่านี้เข้าไปได้ในปริมาณสะสมที่มากขึ้น นะครับ
อืมค่ะแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นวิค่ะ
ก็คงจะมีอยู่2 ประเด็นครับ
ค่ะแต่ไม่ต้องถึงขั้นวิตกกังวลมากเกินไปจนถึงว่าไม่ทานเลยแบบนี้
ก็ทานได้ครับ
ค่ะ
ร่างกายเราคงจะมีระบบที่คือ การขับไอ้พวกรังสีเองร่างกายจะมีปฏิกิริยาในส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่มันจะน้อยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะอยู่นานโดยเฉพาะทริเทียมจะอยู่นาน
อืม
ในระบบสิ่งแวดล้อมและ ในคงสภาพของเขาอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานอาหารที่หลากหลาย
ค่ะ อืม
เลือกแหล่งที่มา
ค่ะ
แล้วก็ ผลระยะยาว มันจะต้องมองต่อไปครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะ ทีฮับไลฟ์เขา12 ปีแต่ผลกระทบอาจจะมากกว่าเขาเรียกนานกว่านั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
อาจจะ10 ถึง 20 ปีซึ่งจะต้องช่วยกันดูต่อไปครับ
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะไกลจากแหล่ง ก่อมลพิษตรงนั้นนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เราต้อง มาดูฮะมาช่วยมอนิเตอร์กันฮะ
อืม
มอนิเตอร์ที่นี่คือเฝ้าดูแล้วก็สังเกตอาการตัวเราเองด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะระยะเวลาที่บอกว่าต้องเฝ้าสังเกตนี่คือถึงขั้นต้อง10-20ปีเลยไหมคะคุณหมอ
ครับผม ต้องยาวขนาดนั้นเลยครับ
ไทม์ไลน์เดียวกันเลย
เพราะว่าไม่มีใครบอกได้เลยครับว่าจะเกิดปัญหากับร่างกายเราเมื่อไหร่
ค่ะ
มันต้องเป็นข้อมูลที่มีการเก็บคือเรารู้แล้วว่ามันเริ่มอะฮะ
อืม ค่ะ
งั้นเราต้องเก็บข้อมูลตั้งแต่มาบัดนี้ไป
อืมค่ะ
ตอบไม่ได้ว่าจะ20 ปี 30 ปีหรืออะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างกรณีที่เคยมีปัญหา นิวเคลียร์อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดมะเร็งเกิดอะไรเกิดการเสียชีวิตทันทีหรืออะไรพวกนี้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเขาด้วย
ค่ะ
กับระยะเวลาสัมผัสสารครับมันจะต่างจากพวกโรคติดเชื้อหรือ
อืม
ปนเปื้อนสารอื่นๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นรังสีครับมันก็เลย ค่อนข้างจะจัดการยากเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ค่อนข้างน้อยครับ
อืม ค่ะ
ในฐานะประชากรโลกนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณหมอคะมีคำถามต่อสมมติว่าถ้าเราต้องกินมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเรื่องของอาหารทะเลถ้าเอาไปปรุงสุกก่อนแบบนี้มันจะลดเรื่องของความเสี่ยงไหมคะหรือว่าไอสารที่ว่านั้นมันจะหายไปเลยไหมคะ
สารมันไม่หายครับ
อืม
มันยังอยู่ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้สลายด้วยความร้อนหรือ
อืม
การปรุงครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องคือหลีกเลี่ยงการรับประทานซึ่งตอบยากฮะ
อืม
คือ เราไม่ทราบว่ามันมีหรือเปล่าก็ต้องต้นทางก็คือต้องช่วยกันตรวจละเอียดหน่อย
ค่ะ อืม
ครับก่อนจะนำเข้า
ค่ะ
จริงๆมันก็ปนเปื้อนอยู่ในน้ำทะเลเองอยู่แล้วนะฮะโดยปกติแล้วอ่ะเนื่องจากในอดีตมันมีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ทาง WHO อะไรก็มีรายงานอยู่แล้วว่ามันมีการปนเปื้อนอยู่บ้างแล้วในน้ำทะเลในสัตว์ทะเลเองก็มีสัมผัสอยู่แล้วเขาก็เลยกำหนดเมื่อกี้ที่กล่าวไปตอนแรกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็กำหนดอยู่คร่าวๆว่าไม่ควรเกิน 78 เบคเคอเรลต่อลิตรในน้ำทะเลอะไรประมาณนี้คือสภาพปกติ
อา ค่ะ
มันก็มีบ้างอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วยกันดูต่อไป
อืม ค่ะ
ช่วยกันระมัดระวัง
อืม
การปรุงสุกไม่ได้ช่วย
ค่ะ
ในเรื่องนี้ครับ
อ๋อคุณหมอแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งความเห็นที่บอกว่าไอ้จุดที่เขาปล่อยน้ำเสียปล่อยสารอะไรเข้ามาเนี่ยคือมันห่างจากบ้านเราเนี่ยไกลเหลือเกินถ้านับเป็นกิโลเมตรได้นี่5,000กิโลเมตรแล้วกว่าสารนั้นมันจะมาถึงบ้านเราโอกาสมันน้อยเหลือเกินแบบนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับ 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 มันก็มีโอกาสน้อยครับแต่มันจะไปกับพวกสัตว์ทะเลครับ
ค่ะ
คือ
อ๋อ
ถ้าเราไม่นำเข้าหอยเขาคือหอยเขาที่อยู่ตรงนั้นนะฮะพวกหอยพวกปลาหมึกพวกอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่สัตว์ทะเลเราคุมเขาไม่ได้นะฮะเขาก็ว่ายของเขาไปเรื่อยแล้วเขาก็จะถูกสัตว์ปลาทะเลขนาดใหญ่กินนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
กินแล้วเขาก็ว่ายไปในหน้าน้ำอื่นตัวที่ว่ายไปคือตัวที่ใหญ่กว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการมอนิเตอร์สัตว์ที่เป็นที่เรียกว่า
ค่ะ
sentinel monitoring ก็คือ การตรวจวัด ในสัตว์ชนิดใหญ่สัตว์ขนาดใหญ่เช่นพวกปลาวาฬฉลามหรือเต่าที่อยู่โดยรอบพื้นที่นั้นและเราทราบว่าเขาอพยพ
ค่ะ
ย้ายถิ่นตามฤดูกาลของเขาครับ
ค่ะ
มีโอกาสไปได้ครับ แต่พวกหอยเหยอะไรพวกนี้ที่อยู่ในพื้นที่หากินหน้าดินน่ะ
อืม ค่ะ
เขาจะไปไกลกว่านั้นไม่ได้เขาก็จะอยู่ในพื้นที่เขา
อืม
ครับ
ค่ะอ๋อพอคุณหมออธิบายแล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเอาพวกนกน้ำด้วยนะนกน้ำที่กินครับ
เห็นภาพมากขึ้นค่ะ อ๋อคือถ้าเกิดว่านับจากน้ำมัน
พอนกน้ำกินปลา
มันไปยากเหลือเกินมันไกลเหลือเกิน5,000กว่ากิโลเมตรเนี่ยถูกต้องเลยแต่ว่ามันมีตัวนำพาก็คือสัตว์ทะเลสัตว์น้ำนี่แหละพอมันว่ายไปหรือว่าเรานำเข้านี่ก็คือนำสารมาด้วย
ใช่ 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 อย่าลืมแพลงก์ตอนด้วยนะฮะแพลงก์ตอน
อา
สัตว์เล็กๆซึ่งเรามองไม่เห็นก็เป็นอาหารของสัตว์ทะเลเช่นกันแต่ว่ามันอาจจะอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าพอกินแล้วมันก็ไปกับตัวเขาเรื่อยประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ อืมเราก็ได้รับสารนั้นมาด้วยเลย
เพราะฉะนั้นก็ ครับต้องมอนิเตอร์ต้องช่วยกันดู
ค่ะ ค่ะ
เป็นสถานการณ์ใหม่ครับเราก็ต้องช่วยกัน วิเคราะห์ผมเองก็ต้อง เหมือนกับว่าช่วยกันวิเคราะห์นะฮะเราก็ดูข้อมูลจากหลายๆแหล่งแล้วก็มาลองสรุปรวมให้กับประชาชนได้ทราบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อระวังตัวเองนะฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะคุณหมอคะต่อจากนี้ไปจะถึงต้องขั้นแบบห้ามนำเข้าเลยไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้จีนเองเกาหลีใต้เองก็นำร่องไปแล้วว่าสัตว์ทะเลที่มาจากที่นี่ที่นี่ของญี่ปุ่นห้ามเลยแบบนี้ไทยจะมีโอกาสมีแนวโน้มแบบนั้นไหมคะ
อันนี้ต้องขึ้นคือ ผมตอบยากเหมือนกันนะฮะ
อืม
คือตอบทางใดทางหนึ่งก็จะมีปัญหา
ค่ะ
ก็ขอให้ทาง ท่านผู้บริหาร ของประเทศนะฮะ
ค่ะ
เราพิจารณาดูแล้วกันกับทางข้อมูลต่างๆประกอบครับ ว่า
อืม
จะยังไงนะฮะ
ค่ะ
คือดีสุดก็อย่าไปรับ นะฮะดีที่สุดแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องดูความที่
อืม
หรือปริมาณที่นำเข้า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้หรือเปลี่ยนแหล่งนำเข้าอะไรเงี้ย
อา
ก็พอเป็นไปได้
ค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวัง ปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ของทั้งคนและของวัตถุดิบเราก็ต้องตรวจวัตถุดิบที่นำเข้ามาด้วยนะก็จะช่วยประชาชนเราในระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและตรง ให้กับประชาชนในการตัดสินใจเลือก
ค่ะ
ประมาณนี้มากกว่านะฮะ
อืม
ก็ต้องฝาก ตรงนี้ไว้ครับ
ค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วแบบนี้อาหารทะเลในไทยอะค่ะมันมีผลกระทบด้วยไหมคะเพราะบางคนอาจจะเหมารวมไปด้วยกลัวไปด้วยอะค่ะ
อาหารทะเลไทยผมว่าเราไม่ได้ใกล้เขาขนาดนั้นนะก็ของไทยเราเองจากแหล่งที่มาของประเทศเราเองก็
อืม ค่ะ
สนับสนุนการบริโภคไปเหมือนเดิมนี่แหละครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเราทราบแหล่งที่มาชัดเจนทานไปเลยครับไม่ได้มีอะไรที่กลัวคือทานเยอะแล้วก็อาจจะ ความดันอะไรพวกนี้เองมากกว่าความดันคอเลสเตอรอลมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
นั้นเป็นเรื่องของการทาน ปกติของเราเอง
อา
นะครับแต่ว่าเรื่องปนเปื้อนทริเทียมเองผมว่าจะค่อนข้างน้อยกว่า
อืม
ครับผม
ค่ะยังไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ละค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอเตือนหน่อยสำหรับประชาชนเพราะว่าหลายท่านคืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยมองเป็นเรื่องไกลตัวโอ้ยเกิดที่นู่นเลยญี่ปุ่นแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกับฉันหรอกแต่พอฟังไปฟังมาเอ้าชอบทานปลาดิบชอบทานแซลมอนซาซิมิแบบนี้อาจจะมีความกังวลแล้วก็กลัวบางท่านถึงขั้นกลัวหนักช่วงนี้ไม่ทานเลยแบบนี้ค่ะจะต้องมีการเตือนหรือว่าต้องบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ครับก็สำหรับประชาชนจริงๆมันไม่ได้ไกลตัวนะฮะเพราะว่าแม้เราไม่ได้ไปประเทศนั้นๆ
ค่ะ
แต่ว่าประชาชนเราก็มีการท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ไปท่องเที่ยวในประเทศเหล่านั้น
อืม
ซึ่ง นั่นก็คือปัจจัยที่หนึ่งสองคือนำเข้าส่วนใหญ่อาหาร ซาชิมิอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะมีการนำเข้า
ค่ะ
ปลาหรือว่าวัตถุดิบจากประเทศนั้นๆด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรับประทานก็ขอให้เลือกรับประทานจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วกันนะฮะ สองให้รับประทานอาหารที่หลากหลายอย่าทานอาหารประเภทเดียวซ้ำๆนานๆและบ่อยๆมากเกินไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามก็คืออันนี้ฝากในส่วนของรัฐบาลก็คือต้องช่วยกัน คัดเลือกวัตถุดิบที่เหมาะสมให้กับประเทศไทยเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอย่างที่บอกกฎกระทรวง ของทางกระทรวงสาธารณสุขเองในเรื่องของสิ่งอาหารปนเปื้อนเองยังไม่มีมาตรฐานตัวทริเทียมนี้
อืม
ก็อาจจะต้องมาดูซิ ว่าในอนาคตจะต้อง
ค่ะ
บรรจุเข้าไปไว้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพื่อให้มันครบองค์ประกอบทางกฎหมายด้วยครับ
อืม
ผมก็คงมีเรื่องฝากประมาณเท่านี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะคือทำให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากขึ้นอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้บางคนอาจจะกลัวไปแล้วไม่กล้าทานไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเฝ้าระวังอย่างที่คุณหมอบอก10-20 ปีเลยเพราะว่าไอสารทริเทียมที่ว่านี้มันจะค่อยๆมาในร่างกายแล้วก็มาเหมือนอยู่กับเราไปเรื่อยๆรู้อีกทีอาจจะนำมาสู่โรคมะเร็งได้ด้วย
ครับโดยเฉพาะการรับประทานนะฮะแต่ถ้าสัมผัสภายนอกไม่ค่อยมีปัญหาเล่นน้ำทะเลอะไรไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาเพราะโดยเฉพาะสารตัวนี้นะครับตัวอื่นอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับ
อืม ค่ะ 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 อา ค่ะได้เลยค่ะวันนี้พูดคุยกับคุณหมอเท่านี้นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสาจส100